ตัดภาพมาอีกด้านหนึ่ง นี่คือการเผชิญหน้าอย่างเป็นทางการระหว่างผู้เป็นอมตะและปีศาจ <laughs> คำเป็นบ้าเลยว่ะนี่พวกเจ้าอยากจะปล่อยมนุษย์พวกนี้ไปงั้นเหรอ <laughs> ท่านปรมาจารย์ปีศาจเอมเบอร์เรายังสนุกไม่พอเลยนะขอรับข้าอยากจะเล่นอีกสักหน่อยนะ พอจะเป็นไปได้ไหม
ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยเถอะปล่อยข้าไปเถอะนะ
พลังการบ่มเพาะของผู้หญิงและรากฐานทางจิตวิญญาณสูงและเป็นยาชูกำลังชั้นดีสำหรับพวกเราซึ่งทำให้การบ่มเพาะของเราเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากปล่อยพวกมันไปเนี่ยเนอะมีแต่พวกผู้เป็นอมตะผู้โง่เขลาอย่างพวกเจ้าเท่านั้นที่คิดจะทำเช่นนั้นได้
พวกมันคือปีศาจระดับจักรพรรดิพวกมันเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของปีศาจในระดับนี้ทั้งหมดเลยงั้นเหรอ
ข้าจะพูดอีกครั้งปล่อยพวกมนุษย์ไปซะ โอ้เฮ้ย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 อย่าคิดว่าข้าไม่รู้อะไรเลยนะ ข้ารู้นิสัยของพวกเจ้าดีความน่าซื่อใจคดในแง่ของมนุษย์นะ <laughs> ผู้เป็นอมตะอย่างพวกเจ้าอาจจะออกมาหยุดพวกเราก่อนหน้านี้ก่อนที่สถานการณ์จะร้ายแรงได้แต่พวกเจ้ากลับไม่ทำเช่นนั้นนะสิ เจ้าแค่กำลังเฝ้าดูอยู่พวกเราเท่านั้น <laughs> แต่พวกเราก็มีท่านเทพอยู่เบื้องหลัง <laughs> เจ้าแค่อยากให้เราทำลายล้างโลกนี้ให้มันเลอะเทอะแล้วเจ้าก็มาแสร้งทำเป็นวีรบุรุษแต่เจ้ากลับมาขอให้เราไว้ชีวิตพวกมันเนี่ยเนาะ ฝันไปเถอะ อย่าลืมนะว่าเกมนี้ถูกท่านเทพสร้างขึ้นมาทั้งเจ้าและข้าก็เป็นแค่ของเล่นที่วิ่งเต้นในฝ่ามือของเทพสวรรค์เท่านั้นเพราะงั้นทำแค่หน้าที่ส่วนที่เหลือของเจ้าให้สำเร็จก็พอถ้าเจ้าอยากจะหยุดพวกเราเจ้าก็ไปถามท่านเทพดูสิว่าเขาจะเห็นด้วยกับเจ้าหรือไม่ถ้าเจ้ามีความสามารถล่ะก็ไปฆ่าท่านเทพเลยซะสิ <laughs> ข้าเทพสวรรค์ผู้นั้น สิ่งที่มีชีวิตระดับนั้นจะมีใครบ้างที่สามารถทำให้เขาตกที่นั่งลำบากได้แค่คำพูดและความคิดทุกสิ่งที่เป็นสัตว์ประหลาดสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดก็ไม่ต่างอะไรจากของเล่นของเขาปล่อยตัวไอ้พวกสารเลวทรามและให้สิทธิสูงสุดแก่เขาในการทำร้ายสิ่งที่มีชีวิตทั้งหมดนี่คือพระเจ้าที่เรารับใช้เสมอมางั้นเหรอ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วพวกเราเป็นตัวอะไรกันสุนัขรับใช้งั้นเหรอมดปลวกงั้นเหรอพวกเราไม่มีศักดิ์ศรีเลยสักนิด สวรรค์เอ๋ยถ้าหากท่านมีจริงแล้วก็ ช่วยส่งคนมาฆ่าไอ้เทพบ้าอ้วนนั่นด้วยเถอะใครก็ได้ ได้โปรดขอร้องล่ะ ข้าทนอยู่ในนรกนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว อียา นี่ยา ยา ยา เจ้าผู้เป็นอมตะราชาของผู้เป็นอมตะงั้นเหรอ
เฟิงชิงหยางไอ้เจ้าโง่ถ้าเจ้าตายข้าไม่ให้อภัยเจ้าแน่พวกเจ้าปกป้องเขาสา
ไอ้เจ้าโง่เอ๋ยศัตรูมีปีศาจระดับจักรพรรดิเชียวนะ เฮ้ยชิข้าไม่สนหาเหวอะไรทั้งนั้นแล้ว หน่อย บาปของเจ้าต้องชดใช้ด้วยเลือดเท่านั้น โอ้ไอเด็กเหลือขอ เจ้าเล่ห์ไม่เบาเลยนี่แล้วเจ้าจะทำอะไรข้าได้ล่ะ แล้วเจ้าก็จะเสียใจ ที่ตัดสินใจแบบนี้
ขอบคุณเจ้าค่ะ
ท่านเทพ ท่านเทพธิดา ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะได้พบท่านอีกครั้ง <coughs> แผนการของท่านจิงเต๋อมันสามารถทำต่อได้หรือไม่ ให้พวกเราช่วยด้วยได้หรือเปล่า
พวกมันถูกคนพวกนี้ฆ่าทั้งหมดเลยงั้นเหรอ ตัวนำทางไปยังคิวชูอยู่ในมือของข้าแล้ว แต่ตอนนี้ดินแดนโบราณถูกปิดผนึกไว้อยู่ ข้ายังหาวิธีทำลายผนึกไม่ได้เลย
โอกาสสุดท้ายหายไปแล้วอย่างนั้นเหรอ โถ่เอ้ย ถ้าก่อนหน้านี้พวกเราฟังคำแนะนำของท่านทูตจิงเต๋อแล้วก็
เอ๊ะ วิหารแห่งเทพหรือว่าจะเป็นเขา
ท่านเทพโกรธจริงๆแล้ว ก่อนที่เจ้าดูหมิ่นพระเจ้ามีโทษถึงตายอยู่แล้ว โลกใบนี้เป็นของข้าและทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็เป็นของข้า เมื่อใดที่ข้าเริ่มเคลื่อนไหว ทุกสิ่งที่มีชีวิตบนโลกใบนี้ก็จะถูกสังหารจนหมดสิ้นในดินแดนของข้าตราบใดที่ข้าต้องการไม่มีใครยืนอยู่ต่อหน้าข้าได้ทั้งนั้นนี่คือความสามารถที่เทพทุกองค์มันต้องมีเราเกิดมาอยู่ในจุดสูงสุดไม่จำเป็นต้องฝึกฝนพวกเราอยู่เหนือกว่าพวกเจ้าที่เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ต้อยต่ำกว่าตั้งแต่แรกข้าอยากให้เจ้าคลานมาที่เท้าของข้าและเป็นหมารับใช้ของข้า และเลียเท้าของข้าและจงสำนึกผิดในสิ่งที่เจ้าเพิ่งพูดออกไปเมื่อตะกี้ แค่คำพูดพยากรณ์เพียงแค่ครั้งเดียวก็ทำให้คนต้านทานไม่ได้แล้วดินแดนกำลังจะล่มสลายราวกับกระแสน้ำ
ตรวจพบทักษะการครอบงำ การปราบปรามอาณาจักรจิตวิญญาณของคำพยากรณ์ สามารถปราบปรามอาณาจักรของผู้คนในภูมิภาคใต้ เนื่องจากผู้เล่นไม่ได้มาจากดินแดนโบราณ อิทธิพลจึงถูกยกเลิกสำหรับผู้เล่น วิเคราะห์คำพยากรณ์ ความคืบหน้า 60% 85% 90%
ฮะ ทำไมเขาถึงไม่ได้รับผลกระทบจากคำพยากรณ์ของข้าล่ะ
การวิเคราะห์เสร็จสมบูรณ์
ลงมานี่ซะไอ้อ้วนลงมาคุกเข่าต่อหน้าข้าซะ เป็นไปได้อย่างไรกัน เขาจะมีอิทธิพลทางวาจากับข้าได้อย่างไร และพลังมันจะหายไปจากร่างกายของข้าได้ยังไง มันเจ็บปวดซะเหลือเกิน ทำไมเจ้าถึงคุกเข่าลงเหมือนกับหมาอย่างนั้นล่ะ ปะโถเอ้ยบ้าชะมัดข้าไม่เข้าใจเลยสักนิดคำพยากรณ์มันไร้ประโยชน์เช่นนี้ได้อย่างไรกัน อยู่บนสวรรค์มานานแล้วสินะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นสิ่งที่มีค่าขนาดนั้นจริงๆเหรอ ย่า ฮะ เป็นไปได้ยังไงกันในชีวิตของข้าไม่มีวันได้เห็นวันที่กำแพงผนึกแห่งดวงดาวจะแตกสลายมาก่อนเลยมีใครบางคนกำลังท้าทายท่านเทพสวรรค์อยู่งั้นเหรอยังมีใครอีกนอกจากท่านจิงเต๋อพลังของท่านเทพสวรรค์ไม่สามารถรักษาความลุ่มหลงได้อีกต่อไปแล้วงั้นเหรอ
ดูนั่น ดูตรงนั้นสิ เอ๊ะ นั่นมันท่านเทพไม่ใช่เหรอ ฉางอัน
เจ้าเข้าใจหรือยังความลุ่มหลงและลวมหลงแล้วจริงๆ โอ้โห เร็วเข้าเร็วเข้าท่านกำลังจะทำอะไรอยู่
เจ้าคือ
ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จากสวรรค์กล่าวว่า ทำในสิ่งที่เจ้าต้องทำเรื่องของท่านเทพเขาจะเป็นคนจัดการเอง